สวัสดีครับ ผมธารัชรับดูลายมือผ่ารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะทำนายดวงชะตาของคนเกิดราศี กุม ในเดือน เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ได้ไพ่ สองไม้เท้านะครับผมเป็นไพ่ที่ดีมากๆถ้าทำนายถึงพื้นดวงมันเป็นยังไงความจริงพื้นดวงเราจะไม่อิงกับไพ่ใบแรกเท่าไหร่เราจะ ทำนายถึงพื้นดวงคร่าวๆแต่ว่า ถ้ามันเจาะจงจริงพื้นดวงจะไม่ให้เราเราเราจะทำนายถึงไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า ดวงจรหรือเขาเรียกว่าดวงช่วงเนี้ยโดยขณะนี้โดยคร่าวๆมันเป็นอย่างไรว่าเป็นอย่างไรในขณะนี้คร่าวๆโดยไพ่ใบนี้ไพ่ใบที่สองคือ อดีตไพ่ใบที่สามคือปัจจุบันไพ่ใบที่สี่คืออนาคตเริ่มทำนายเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม จริงไพ่ใบนี้ถ้าเราทำนายถึง มันเป็นยังไงไพ่ใบนี้ไพ่ใบนี้คือการมองไปยังอนาคตข้างหน้า พื้นดวงก็คือราศีกุมเป็นคนคิดครับ ไม่ใช่คริสเตียน <laughs> เป็นคนคิดคิดไปยังอนาคตข้างหน้าจะบอกว่าเขาเป็นคนคิดเก่ง มีลางสังหรณ์ที่ดี จะบอกว่าการคิดเก่งส่วนใหญ่พวกลางสังหรณ์ดีเนี่ยจะคิดไปถึงอนาคตแบบอีกสิบปียี่สิบปีเหมือนกับฟูจิโกะฟูจิโอะหลายคนคงไม่รู้จักนะถ้าเด็กยุคเก่าๆอาจจะรู้จักเด็กจะต้องเรียกว่าเด็กพวกเก้าสิบอะไรอย่างนี้หรือหกสิบก็อาจจะรู้จักเพราะโดเรมอนไงโดเรมอนคนเขียนโดเรมอนน่ะบางทีคนพวกนี้จะมีเซนส์ และส่วนมากคนเกิดราศีกุมเขาเรียกว่านักแต่งนักศิลปินไอ้คนเป็นศิลปินคนเป็นช่างคนที่ใช้ความคิดลึกซึ้ง หรือบางทีก็คนที่แบบใช้เซนส์แบบพวกแบบว่านักตัดสินใจอะไรบางอย่างให้กับบริษัทพอเข้าใจนะเช่นบริษัทมันมีอาชีพนี้มันมีหน้าที่ตำแหน่งนี้อยู่จริงๆเช่นไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ว่าแค่คิดอะไรบางอย่างให้กับบริษัทเขาเรียกว่ากุนซือประจำบริษัท ส่วนใหญ่คนพวกนี้จะสงวนไว้ให้กับ เขาเรียกว่าคนในตระกูลที่เป็นหุ้นส่วนใหญ่ หลายคนยังไม่ค่อยเข้าใจนะเพราะว่าอาชีพนี้หรือว่าคนที่ทำตำแหน่งนี้เนี่ยต้องเป็นพิเศษจริงๆซึ่งผมรู้จักคนประเภทนี้อยู่เยอะ ถ้าสมัยก่อนเขาเรียกพวกนี้ว่าเป็น ง่ายๆที่คุณเห็นตามทั่วไปเขาเรียกง่ายๆเลยนะเขาเรียกว่าร่างทรง หมอดู เราเรียกง่ายๆแบบนี้ แต่สมัยนี้เปลี่ยนเป็นโค้ชเป็นที่ปรึกษาเอาพอเข้าใจนะ แค่พูดแค่นี้ร้องอ๋อเลยแต่คนมันจะพิเศษขึ้นไปอีกคือคนพวกนี้ อย่างสมมติว่าโรงเรียนเนี่ยเขาจะจ้างให้คนมาดูโรงเรียนแล้วก็คอยวางแผนให้กับโรงเรียนอะไรต่างๆ ถามว่าผมรู้ได้ไงก็ ลุงผมมันเป็นที่ปรึกษาประจำโรงเรียนแต่ไม่ขอพูดชื่อโรงเรียนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดยังไงโรงเรียนเขาไม่รู้ให้อนุญาตหรือเปล่าแต่ว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นโรงเรียนดังเลยแหละลุงผมมีอำนาจมากในโรงเรียนนี้ ก็คือจะบอกว่า โรงเรียนจะไปทางซ้ายไปทางขวาก็อยู่ในการตัดสินใจของลุงผมหมด และตอนนั้นถ้า พูดตรงๆว่าแค่น้องผม จะเข้าโรงเรียนนี้แค่กระซิบบอกลุง แค่นี้ก็ได้นี่มันมีอาชีพนี้อยู่จริงๆนะครับแค่กระซิบบอกลุงเนี่ย เดี๋ยวยัดเข้าให้เลยแค่นั้นเองแหละ เออแค่นั้น <laughs> มันแต่เราจะหยุดพูดเรื่องภายในโรงเรียนเท่านี้เพราะผมก็ไม่ได้พูดชื่อโรงเรียนออกไปก็ถือว่าโอเคนะ เลยบอกว่าจริงๆเนี่ยคือ ราศีกุม เป็นที่ปรึกษาเราเรียกง่ายๆว่าอาชีพที่ปรึกษาก็แล้วกันพวกนี้จะเป็นคนที่แบบเห็นอนาคตล่วงหน้า ก่อนแต่มันจะ มีอาชีพที่ลึกมันมันจะมีอะไรที่ลึกกว่านั้นคือจะบอกว่าบางคนเป็นบางคนอาจจะไม่เชื่อนะคือเขาเรียกว่า เป็นนักทำนาย นักทำนายเราก็จะเอาก็ทั่วไปแต่จริงๆถ้าเมืองนอกเนี่ยนักทำนายถ้าแม่นจริงๆนะ รายได้ล้านหนึ่งน้อยมาก ถือว่ายังน้อย นักทำนายที่นี้ต้องแม่นจริงๆอย่างคุณรู้จักหมอดูอีทีไปละสมัยก่อน พวกนี้คือต้องระดับแบบที่ปรึกษาใหญ่พวกองคมนตรีอะไรไปหานี่ผมเปรียบเทียบกับราศีกุมนะ เพราะราศีกุมถามว่ามันเหมือนตรงไหนราศีกุมจริงๆถ้าคุณเป็นนักโหราศาสตร์คุณเป็นนักทำนาย แปลได้หลายอย่างเดี๋ยวจะอธิบาย นักทำนายที่นี่คือพวกนักเศรษฐศาสตร์ นักทำนายการเงิน พวกอะไรพวกนี้พวกที่แบบมากูรูที่แบบว่า รวมถึงกูรูสายมาโคอะไรต่างๆพวกนี้ด้วยที่ว่ามาทำนายว่าเอออย่างงู้นอย่างนี้ว่าเศรษฐกิจมหภาคเศรษฐกิจจุลภาคอะไรจะเป็นอย่างนี้นั่นคืออาชีพ อย่างหนึ่งของ ราศีกุมรวมถึงนักโหราศาสตร์ก็เกี่ยวพวกอาชีพแบบ นักโหราศาสตร์อะนักโหราศาสตร์พวกนักวิทยาศาสตร์ก็ใช่เลยว่าอาชีพอะไรที่แบบมันรู้ล่วงหน้าอย่างที่ผมพูดถึงฟูจิโกะฟูจิโอะกลับมาฟูจิโกะฟูจิโอะนะ ที่แบบว่ารู้อะไรล่วงหน้าทำไมผมถึงพูดอย่างนี้บางคนที่ไม่ได้ดูโดเรมอนอาจจะไม่รู้ ก็คือจะบอกว่าสิ่งที่เขาเขียนนะตอบโจทย์ยุคนี้หมดเลยรู้ไหมฟูจิโกะฟูจิโอะเนี่ยอันนี้หลายคนจะหาว่าผมบ้านะก็คือทำนายถึง เอ ไอ ก่อนนี่พูดพูดพูดไปนะก็คือทำนายถึง เอ ไอ ก่อนที่จะถึงยุคของ เอ ไอ ว่าเขามีอะไรก่อนหน้านั้นหน้านั้น ทีวี ที่ว่าเห็น ภาพที่ อะไรนะที่แบบว่าต่อไปเนี่ยคนคนจะเห็น ผ่านทางจอแล้วก็พูดคุยได้ มันมีมั้งเนี่ยการ์ตูนสมัยที่เขาทำนายถ้าใครที่ศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์โลกอะไรเงี้ยจะรู้ ว่ามันมีการทำนายว่าจะมีสิ่งพวกนี้ออกมาก่อนซึ่งในการ์ตูนโดเรมอนก็มีเขียนเรื่องพวกนี้ออกมาไม่ใช่แค่การ์ตูนโดเรมอนนะการ์ตูนอื่นก็มีเขียนออกมา ว่ามันจะมีสิ่งนี้แต่ก่อนใครไปพูดว่าอย่างงี้บ้าครับ นี่พอเข้าใจนะผมจะหยุดไว้แค่นี้ก่อนนี่คืออาชีพของราศีกุมที่ว่าเป็นนักทำนายอย่างที่บอกราศีกุมเป็นคนที่ลึกลับ เพราะว่าเขาเป็นคนอาร์ติสต์นี่แหละผมบอกถึง จิตจำนงเขาเรียกว่า บอกอะไรลี้ลับไปแล้วนะของราศีกุมคือถ้าอยากรู้ที่มันแบบ เรื่องพวกนี้หรือว่าอยากตื่นรู้เขาเรียกว่าใช้คำว่าตื่นรู้ถึงจะรู้ได้ ต้องจ่ายแพงนะครับผม บางคนต้องจ่ายแพง เลยบอกว่าคนที่จะรู้พวกนี้เนี่ยอันนี้ผมหยุดเท่านี้ก่อน เรียกว่าราศีกุมเป็นราศี ที่มีเซนส์และนั่งทางในได้ ถ้าเกิดบางคนมันมีบางคนเท่านั้นนะคือนั่งทางในแล้วจะเห็นได้หลายอย่าง แล้วชอบหมกตัวอยู่แต่ในห้องทดลองหลายคนจะเป็นแบบนี้หมกตัวในห้องทดลองหมายถึงอะไรเช่นบางคนเป็นช่างไม้ช่างกลึงช่างทอง ช่างอะไรนี้จะเหมาะมากสำหรับดวงไม่ใช่ผมบอกว่าเป็นแบบนี้แล้วจะเป็นทุกคนบางคนทำอาชีพนี้ แล้วมันจะเหมาะกับดวง มันหมายถึงราศีกุมเป็นคนที่เป็นนักปฏิวัติอะนักปฏิวัติในที่นี้หมายถึง คือดวงจริงๆราศีกุมเนี่ยมันมีดาวมฤตยูของเรือนอยู่มฤตยูมันหมายถึงปฏิวัติเปลี่ยนแปลงเลยบอกว่าจริงๆราศีกุมเนี่ยจะมีโชค ห้าถึงสิบ ครั้งโดยเป็นอย่างต่ำนะที่ว่าจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตถ้าคุณพลาด ห้าสิบถึงสิบ ครั้งเนี่ยหรืออาจจะเกินกว่านั้นเนี่ยคุณก็จะไม่มีโชคแล้วนะ แต่มันจะมีโชคเข้ามาที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้เลยมากกว่าราศีอื่นๆเพราะดาวมันดาวมฤตยูอ่ะก็ผมก็พอพูดแค่นี้แหละ จริงๆมาดูช่วงนี้บ้างช่วงนี้ เออใช่ผมลืมพูดไปว่าราศีกุมเป็นดาว ไฮเทค เขาจะเป็นคนคิดอะไรก้าวหน้าหัวสมัยใหม่ซะส่วนมากหรือบางคนถ้าเก่าจ๋าก็เป็นแบบเปลี่ยนแบบ เป็นอาชีพเขาเป็นเหตุผมติดคำว่าอาชีพก็คือเขาจะคิดแบบ อะไรบางอย่างที่เก่าแล้วมีคุณค่าอย่างเช่นชอบสะสมเหรียญเก่าเหรียญในที่นี้บางทีจะเป็นเหรียญโบราณที่แบบมีค่ามากๆหรือพระเครื่องที่ล้ำค่าแล้วมีตลาดแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจนะอืม ไพ่ใบนี้นะปัจจุบันเป็นยังไงจริงๆจะบอกว่าราศีกุมมองไปข้างหน้าอนาคต ของเขามองไปข้างหน้าเลยบอกว่าบางทีถ้าเขาคิดจะสร้างบ้านสร้างอะไรหรือมองธุรกิจไปข้างหน้าเนี่ย มีสิทธิ์รุ่ง ในดวงช่วงนี้นะเอาช่วงนี้เลยนะ <coughs> มองไปข้างหน้าเลยครับ ถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ย โอกาสมีมาก นี่เดี๋ยวผมลืม อืม เลยแสดงว่าแบบราศีกุมเนี่ยคือถ้ามอง อะไรแล้ว สมมุติง่ายๆเลยนะ คือเขายืนอยู่บนตึกสูง แสดงว่าสิ่งที่เขาทำมาหลายอย่าง มันคล้ายๆเหมือนกับว่าประสบความสำเร็จไปได้หลายอย่างแล้วอะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เขาลงทุนมา หรือทำธุรกิจอะไรต่างๆเขามาประสบความสำเร็จไปได้ระดับที่แบบ เขาจนเขาพอใจในระดับหนึ่งแล้ว แต่ว่าเขากำลังจะมองไปยังทะเลข้างหน้าคือเขายังไม่หยุดอะใช้คำนี้ นี่คือพื้นดวงนะไอ้ไม่นี่คือ ดวงช่วงนี้นะ อดีตที่ผ่านมาเป็นไง อดีตที่ผ่านมาจริงๆได้ไพ่ King of Swords King of Swords นี่เป็นไพ่กษัตริย์ถือดาบ จริงๆจะบอกว่าที่ผ่านมานี่เครียด ถึงแม้ว่าจะ ประสบความสำเร็จแล้วก็ตาม หรือบางคนอาจจะ มีปัญหายังไม่ประสบความสำเร็จ แต่ผมจะบอกว่าร้อยละแปดสิบประสบความสำเร็จ ถ้าคุณไม่ได้มีดวงอะไรอื่นๆแทรกเข้ามา การทำนายแบบนี้เป็นการทำนายหยาบๆ อย่าลืมนะ การทำนายหยาบในที่นี้คือ บางคนเกิดราศีกุม แต่ว่าลัคนาอะไร อันนี้ความจริงต้องดูลึกกว่านี้อีก แล้วก็วันเดือนปีเกิด พวกนี้ต้องดูหลายอย่างประกอบ และลายมือ อันนี้ผมจะพูดมีหลายอย่าง ตรงนี้ผมมาบอกตรงนี้ก็ถือว่า ก็เหนื่อยมากแล้วนะ อันนี้ดูดวงส่วนตัวนะ อืม คงดูให้ทุกคนไม่ได้ เพราะว่าการดูแบบนี้ก็ถือว่าหลายคนจะได้มีลูกตาที่เห็น แต่ว่า มันก็ไม่ได้ทุกคนอ่ะ ใช่ป่ะล่ะ อืม แล้วไพ่ใบนี้คือที่ผ่านมาลากเลือดครับ บางคนได้กำไร บางคนได้อะไรไง แต่มันได้นะ ไพ่ใบนี้ไม่ใช่ว่าไม่ได้กำไรนะ แต่เหนื่อย แล้วก็อาจจะได้กำไรไม่พอควร ก็คืออย่างน้อยก็ได้นะครับผม หรือบางคนได้เกิน ได้เกิน ก็คือได้ ได้ตามเป้าที่ตัวเองวางไว้ แต่ว่ามันก็ยังไม่พอใจอ่ะ สำหรับราศีกุมนะ อืม ยังหงุดหงิดอยู่ บางคนได้เยอะนะ แต่ก็ยังหงุดหงิด ส่วนไพ่ใบนี้ The Moon ไพ่ The Moon หมายถึงความกลัว ในช่วง เอาสามเดือนนี้เลยนะ เดือนกุมภามีนาเมษาโดยประมาณ เน้นเดือนมีนา เกิดความกลัวความหลอนในใจ จริงๆจะบอกว่าก็กำลังจะพูดแล้ว ความจริงผมยังไม่ได้พูดว่าทำไมผมถึงไม่ได้อัดคลิปวันศุกร์ตั้งแต่วันศุกร์แล้วต้องมาอัดช้าหน่อย เพราะว่า หลายคนคงกลัวนะ เรื่องแผ่นดินไหว ก็เนี่ยถึงบอกว่า The Moon มันให้บ่งบอกถึงว่าหลายคนกลัว แต่ถามว่าต่อไป หนักกว่านี้อีกไหม ไม่พูดนะ แต่คุณเดาได้ว่ามันออก The Moon มันคืออะไร เพราะว่าถ้าพูดจะเป็นงานชี้ทางมาก ชี้ทางคืออะไร อันนี้คงไม่พูดนะ จะบอกว่า เดี๋ยวมันขึ้นน่ะ คิดดูเอาเอง และทางมันทอดยาวไปไกล จะบอกว่าความกลัวของคนเนี่ย มันสร้างอะไรได้อีกเยอะ แล้วมันจะเป็น ผมพูด แหม จะให้ผมพูดยังไงอะ มันไม่จบแค่เนี้ย เมื่อคนเริ่มมีอารมณ์ เมื่อคนเริ่มมีความรู้สึกคล้อยตาม มันเป็นระบบครับ มันไม่จบหรอก และบางคนกลัวว่าจะไม่ได้นู่นไม่ได้นั่นไม่ได้นี่ หรือไม่ได้ตามเป้า ยิ่งนายหน้ายิ่งอ่วมเลย เลยบอกว่าราศีกุมจริงๆแล้วจะบอกมีเป้าหมายอะไรเนี่ย มันจะเริ่มไม่มั่นคงแล้วนะ อืม เพราะไพ่เดอะมูนนี่คือฟ้องเลยว่า กลัวแล้วกูง่ายๆนะ ถ้าคุณกลัวเริ่มคุณเริ่มไม่มั่นใจเกิดเกิดความขาดแคลน จากสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่แต่ผมคาดเดานะว่าจะเกิดจากแผ่นดินไหว ที่ว่ามันทำให้ สะอึกขึ้นมาเนี่ย หรือบางคนอาจจะเป็นสาเหตุอื่นก็ได้ แต่ผมคาดเดาเลยว่าถ้ามันขึ้นใบเนี้ย มันจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดีเกิดขึ้น ซึ่งอาจจะเกิดไปแล้ว เกิดจากความรู้สึกภายใน ส่งกระทบออกมาจนถึงภายนอก ผมพูดแค่นี้พอ ไพ่ใบสุดท้ายคือบางทีสิ่งที่คุณได้อาจจะไม่เท่าสิ่งที่คุณ ต้องการ ในอนาคตที่ถัดจากเดือน เมษายนพฤษภาคม การลงทุนคุณน่ะได้ แต่ได้ไม่เต็มเม็ดไม่เต็มหน่วย เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันบล็อกเอาไว้ หลายคนคงพอรู้แหละว่ามัน มันเป็นยังไงอ่ะ ขนาดผมยังหมดกำลังใจเลยนะ ตอนที่ ไอ้แผ่นดินไหวเนี่ย แบบ ตอนแรกจะไม่มาทำคลิปละ <laughs> ตอนแรกจะไม่มาทำละ คอนโดมี สามสี่ ที่นี่แบบ อืม ละนาวอ่ะ ยิ่งศุภาลัยนี่แบบ เอ้ย พูดละ ช่างมันเถอะ ก็ สาเหตุที่ผมไม่อยากพูด อิงชื่อคนอื่นบ้างเนี่ย เพราะว่าถ้าพูดไปเนี่ย มันจะกระทบถึงเขาหรือเปล่า แล้วไม่ใช่แค่กระทบบางทีมันมันเล่นหมุนด้วยนะ เช่นออกสื่อไว้เนี่ย ถึงบอกว่าพยายามเงียบๆไปดีกว่า แต่เมื่อกี้เผลอหลุดไป ซึ่งผมก็ ช่างมันเถอะ มันก็ไม่ได้หนักกระบาลใครมาก โอเค อ่า ใครที่ต้องการดูจบไปแล้วเท่านี้นะครับ ใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผม ติดต่อทักไลน์ดีมันได้ที่ไลน์ดีทาระสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผม ผมเป็นหมอดูลายมือให้สี่และเป็นหมอดูโงเ่เฮง นะครับผม ไลน์ ไอ ดี ทาระสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ไอ ดี ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือจะเป็น Line oa ใต้ข้อความด้านล่างคลิปก็ได้นะครับผม ผมดูลายมือพี่ซีและโงเ่เฮงสามอย่างลายมือพี่ซีโงเ่เฮงสามอย่างนะครับผมใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีโงเ่เฮง หรือจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ทักไลน์ดีทักสองหกมาใต้ความด้านคลิปเป็นช่องทางหลักช่องทางสำรองเป็น Line oa เป็นลิงก์เข้าใจนะครับผม ก็ปกติ Line oa เนี่ยผมจะ เป็นช่องทางสำรองแต่ว่ามันรับได้ไม่จำกัดนะถ้า Line oa เป็นช่องทางธุรกิจ ตรงนี้ผมจะสนับสนุนมากกว่าเพราะว่าถ้าเป็น Line ธารัชสองหกหรือ Line ไอ ดี เนี่ยมันเป็น add friend ก็จริงแต่ว่ามันยังรับได้จำกัดแต่มันก็ยังรับได้อยู่นะอืม ผมมีโอกาสการจบจากสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระราชินีนุปถัมภ์ เป็นหมอดูถูกต้องตามกฎหมายนะครับผมไม่ใช่หมอดูเถื่อน ก็คือไม่เหมือนหมอดูคนอื่นทั่วไปแน่นอนที่ ผมจะดูผ่านทางโทรไลน์โทรคอลกันแบบเต็มที่เป็นหมอดูสดๆเต็มที่คุณเลยแล้วก็เป็นหมอดูที่มีใบประกาศการจบสมาคมโหรแห่งประเทศไทยไม่ใช่หมอดูใต้ต้นมะขามไม่ใช่หมอดูกำมะลอนะครับผมแล้วก็ ผมมีใบประกาศการจบการโค้ช Neuro Linguistic Programming เป็นโค้ชถูกต้องตามกฎหมายศาสตร์ด้าน เอ็น แอล พี นะครับผม ก็ โค้ชให้คนมาเยอะแยะแล้วดูหมอให้คนมาเยอะแยะแล้วก็ ตอนนี้ใครที่ต้องการมาที่สำนักงานมาได้ลายมือพี่ซิงของเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานนะครับผมลายมือพี่ซิงของเฮงตัวเลขเต็มที่ที่สำนักงานเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่คุณไปเลยกับลายมือพี่ซีจนกับเรื่องชั่วโมงครึ่งแบบธรรมดาสองแบบ วี พี แบบธรรมดานะครับผม ใครที่ต้องการมาที่สำนักงานก็ขอ location ขอที่อยู่มาได้นะครับ ก็เต็มที่คุณเลยกับแบบธรรมดาที่ราคาย่อมเยาลงมาหน่อยซึ่งมีแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่ง แต่แนะนำนะ ถ้าคนแบบ ไม่ได้เสียดายเงินนะ เพราะว่าราคามันอาจจะสูงหน่อยแต่มันก็ยุติธรรม แนะนำมาดูแบบ วี ไอ พี ที่สำนักงานเลยดีกว่า ดีกว่านะครับผม แต่ก็แล้วแต่วิจารณญาณ ผมเต็มที่อยู่แล้ว ส่วนใครที่มาที่แบบ ไอ้นี่ครับจบเท่านี้ใครที่เห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ดีๆก็ฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe กดถูกใจ นี่ลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ